สวัสดีค่ะ ลงมาเก็บราสเบอร์รี่อีกแล้ว จะพูด จะพูดสตรอเบอรี่อยู่เรื่อยเลย ลูกเริ่มเล็กลง แต่ก็ยังเก็บสนุก เห็นไหมคะเนี่ยใบเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว ลูกยังมีอยู่น่าจะเก็บได้อีกสัก สักสามเที่ยว สามรอบ <chuckles> คนเขาเห็นหมาน้อยของเรา เอาหมาน้อยวางบนขอบรั้ว <chuckles> แล้วเขานั่งสั่นไงค่ะ ฝนเพิ่งหยุด ฝนเพิ่งหยุดตก ใบ ใบราสเบอร์รี่เลยเปียก ใช้ iPad ถ่ายวิดีโอ มันเลยภาพเลยออกมาแบบนี้นะคะ ภาพออกมาแบบเนี้ย อืม เดี๋ยวจะหล่นออกจากมือ กลัวหล่นออกจากมือสิ อุ๊ย เห็นไหมเนี่ยช่อนี้ก็ยังมีอยู่ ลูกอ่อนๆอยู่หลายลูก มี นี่เนี่ย อันนั้นแข็ง นี่แหละ นี่ แข็ง นี่ ไปวาง เอาไปใส่ป๋องก่อนนะคะ มันจะล้น มันจะหล่นออกจากกำมือ เนี่ยค่ะ หล่นแน่ นี่ โอ้ย เปลี่ยนมือละ iPad มันหนัก <chuckles> มือถือยัง มือถือที่ใช้ถ่ายวิดีโอ มันโหลดวิดีโอลงใน YouTube ไม่ได้ แก้ปัญหายังไม่ได้ค่ะ คนเขาจูง คนเขามีทั้งจูงหมา มีทั้งเข็นรถเด็กอ่อน มันก็เลยมีเสียงแทรกแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยใบเริ่มด่างแล้ว นี่ลูกนี้ อ๋อลูกนี้ ลูกนี้ลูกใหญ่ ใบบังมองไม่เห็นเนี่ยค่ะ เนี่ย ลูกใหญ่ นี่ ว้าย นี่ มองไม่เห็นอีกแล้ว ใบบัง อุ๊ยเหมือนฝน เหมือนฝนลงเม็ดอีกแล้ว เอ๊ะ ไวจังเลย คือ รายงานพยากรณ์อากาศเนี่ย มันพยากรณ์อากาศรวมไงคะ อย่างพอดูคำว่านิวยอร์กเนี่ย มันก็รวมหมดทุกพื้นที่ ดังนั้นเนี่ย ฝนมันก็ จริงแล้วฝนจะตก อีกสองชั่วโมงนะคะ นี่เพิ่งผ่านไป ครึ่งชั่วโมง ลงเม็ดแล้ว ดูลูกเนี้ย อุ้ยลูกนี้โต โต อืม ไข่ป๋อง นี่ อุ้ยอย่าหล่นอย่าหล่นเยอะนะเนี่ยค่ะ เยอะกว่าเมื่อ เมื่อวันก่อน เมื่อวานไม่ได้ลงมา เอ๊ะจำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าเมื่อวานนี้ลงมาหรือเปล่า เห็นน้อง เห็นน้อง ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะ เห็นน้องเขา น้องเขาอยู่อังกฤษ น้องส้มค่ะ เขาไปเก็บสตรอเบอรี่ที่ ที่ไม่ใช่นั่งเก็บนะคะ เขาจะทำเป็น ไม่ใช่เป็นชั้น บอกไม่ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงอันนั้นน่ะค่ะ แล้วเก็บง่ายค่ะ ยืนเก็บน่ะ สวยสวยสตรอเบอรี่น่ะ แต่อันเนี้ยถ้าไปเก็บนะ รับรองกว่าจะถึงบ้านค่ะ ลูกมันเละแน่เลย เพราะว่ายิ่งลูกสุกๆ ขนาดเก็บอยู่แค่ตรงนี้นะคะ พอขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์เนี่ย ราสเบอร์รี่เละเลย เพราะว่า เนี่ย พอดึงออกจากขั้วแล้วมันกลวง แล้วเนื้อมันนิ่ม มันก็จะเละค่ะ มือนี่ต้องเบานะ ไม่เบาเละตุ้มเป๊ะเลย อุ๊ย แดงสวยจังเลยเนี่ย ตรงนี้มีไหม ยังมีเห็นไหมน่ะ นั่นน่ะค่ะ น่ะ ลูกแดงๆ แต่ใบเยอะเยอะ ใบบัง นี่ค่ะ นี่ตรงนี้อีก นี่ไง อุ๊ย ลูก สองลูกนี้ก็โต ตรงนี้อีก นี่ อุ๊ย วันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวาน ล้นเลยค่ะ ทำมาได้คลิปที่สอง ต่อคลิปที่สามไม่ได้แน่ มัน มันล้น มันล้นกระป๋อง โอ้โฮ อา นั่นน่ะค่ะ อ้าว ไหนล่ะ ดูสามลูกเนี่ย สี่ลูกด้วยซ้ำ อุ๊ย เยอะเลยตรงเนี้ย ลูกสุกๆ โอ้ ตรงนั้นอีก โอ้โฮ หลายลูกเลยเนี่ยค่ะ นู่นน่ะ หลายลูกเลย แต่ใบมันบัง เก็บไม่ได้ ไม่ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องร่อนนั้นเลยค่ะ ปกติป่านเนี้ยบึ้นๆแล้วอะ อ๋อ <chuckles> ภาพมัน นี่ลูกนี้ด่าง โอ๊ยหล่น อุ้ย ลูกโตด้วยหล่น เนี่ยค่ะ อยู่ข้างในเห็นไหม ยังมีอยู่ เดี๋ยวต้อง ต้องเอื้อม เสื้อเปียกแน่ ฝนตกเม็ดน้ำฝนค่ะ อยู่บนใบเนี้ย เอ้า ไม่สุกซะแล้ว ดึงไม่หลุด ไม่หลุดออกจากขั้ว เนี่ยถ้าแบบเนี้ยเก็บง่ายเนี่ย ห้อยอยู่แบบเนี้ยค่ะ นี่เห็นไหม เดินมาอีกรอบนึง แดงเริ่มสุกแล้วเนี่ย ลูกเนี้ย ลูกเนี้ย สุกแล้วนั่น เมื่อกี้ยัง ยังดึงไม่ได้ นี่ อยากเห็นที่เป็นสี สีเหลือง ไม่เคยเห็นค่ะ เอ๊ะ มันใช่ราสเบอร์รี่หรือเปล่าไม่รู้ที่ น้องๆทางยุโรปเก็บที่เป็นสีเหลืองอะค่ะ อยากเห็น ฝนมาแล้ว ฝนมาจริงๆใส่ป๋อง <chuckles> ใส่ป๋องก่อน เก็บลูกนี้ก่อนใส่ป๋อง นี่ ป๋องนี้เป็นป๋องสำหรับใส่ซุปนะคะ ที่ร้านอาหารเวลาคนสั่งทูโกค่ะ ใส่ซุป <chuckles> ย้อนกลับมาตรงนี้บ้าง เชื่อไหมฝน ฝนโปรยๆหรือว่าฝนรินๆแบบเนี้ยค่ะ จำได้ถ้าที่บ้านเราอะ เขาจะไม่ให้เด็กอ่อนมาโดนฝนแบบนี้ แต่ที่นี่ค่ะ หลายคนเขาไม่สนเลย เขารถเข็นน่ะ เขาเปิดหลังคาด้วยนะ แล้วเด็กอ่อนตัวเล็กๆค่ะ ก็โดนละอองฝน หิมะด้วย หิมะเขาก็เปิดหลังคาให้ให้เด็กโดนหิมะ <chuckles> สงสัยฝึก อืม ฝึกความร่างกายให้ทนมั้ง อันตรายจังเลยมันกระป๋อง <chuckles> มันล้นแล้ว อืม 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 อืมค่ะ อุณหภูมิลดลงมาจาก เก้าสิบห้า วันนี้ หกสิบสาม <chuckles> ลดลงตั้ง บอกเลย พูดเลยว่า สามสิบ องศาฟาเรนไฮต์ที่ลดลงอ่ะ สามสิบ องศานี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ลดลงฮวบเลยอุณหภูมิ อืม อือฮึ อืม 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 อ๋อ สองลูกเนี้ย อะไรกัน ฝนตกขนาดนี้จะบ้าแล้วเหรอ โทษนะคะที่ใช้คำนี้ เปิด เอ่อ เปิดสปริงเกิลให้หญ้า โอ้ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนพื้นนี่เปียก <chuckles> เปิด เปิดน้ำให้หญ้าค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ สปริงเกิลน่ะ เอาลูกนี้ก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่ป๋อง นู่น ตรงนู้น เดี๋ยวมาเก็บตรงนู้นค่ะ เอาลูกนี้ด้วย คนเรา แสดงว่าเป็นเปิดอัตโนมัติ เปิดอัตโนมัติ เปิดแรงด้วยนะ สปริงเกิลนะคะ อุ้ย เหมือนกับช่อ เหมือนกับช่อสตรอเบอรี่เลยเนี่ยค่ะ ช่อนี้ก็สวย อุ๊ย ล้นแล้วจริงๆ ไม่ได้แกล้งพูดนะคะ มันล้นแล้ว <chuckles> ล้น ล้นแล้ว นู่นน่ะ เนาะ ผักงามไหมคะ งามเห็นไหมเนี่ย ละอองฝนอยู่บนใบผัก อุ๊ย สองวันโตเร็วมาก สองวันนี้โตเร็วจริงๆ นี่เจดี เจดีนี่ก็สูงขึ้นสูงขึ้น ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ คลิปนี้ยาวจริงๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ไว้พบกันใหม่ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ